รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะอยู่กับโนนและก็พี่ภูมิค่ะ
วันนี้มีคำถามน่ารักน่าสนใจนะครับผมเป็นความใส่ใจของคุณพ่อ
ยังไงคะ
คุณพ่อมีลูกชายวัย10 ขวบ
อืมค่ะ
มองไปที่จุ๊จู
ค่ะ
ไม่มีอะไรปกติดีครับผม
อ๋อตรวจสอบปกติ
ตรวจสอบเฉยๆคำที่ขา
แล้วถามมาทำไมคะพ่อ ค่ะ
ไม่เจออะไรปกติดี
โอเค
คำที่แขนเฮ้ย อะไรวะเนี่ยมันปุดๆขึ้นมา
อะไร อ่า
คำที่หน้าเฮ้ยปุดๆขึ้นมา หูดข้าวสุกครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งที่มันแปลกก็คือ
อ่า
หูดข้าวสุกเนี่ยจริงๆแล้วเขาได้ยินมาว่ามันต้องติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใช่ไหม
อืม
น้อง10 ขวบจะไปมีอะไรกับใครได้ยังไง
มาอีกหนึ่งคำถามนะคะก็เป็นคุณผู้ชายถามมาว่าที่น้องชายของเขาเนี่ยมันมีน้ำเป็นน้ำแบบขุ่นๆ
ครับ
เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวกับโรคหนองในหรือว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะสอบถามกูรูรักของเราให้ค่ะ
ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้สัปดาห์นี้ เรามากันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพ ที่มุ่งพัฒนาให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติเพื่อก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพในสายงานครับผม ส่วนเรื่องหัวใจ น้องไวยใสจะมีคำถามอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
BDSM คืออะไรครับ
เมื่อมีเพศสัมพันธ์เวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือน แล้วไม่ได้ป้องกันจะสามารถท้องได้ไหมครับ
โอเคครับได้ยินคำถามชัดเจนไหมเวลามีเพศสัมพันธ์ตอนที่ผู้หญิงมีประจำเดือนจะเกิดการตั้งครรภ์ได้ไหม นะครับและจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ถ้ามีอะไรกันตอนมีประจำเดือน คำตอบก็คือตอนที่มีประจำเดือนนั้นน่ะไม่ท้องเด็ดขาดถ้าเป็นประจำเดือนตามปกติเข้าใจนะเพราะว่ารอบเดือนผู้หญิงก็คือเมื่อเริ่มมีประจำเดือนตอนนั้นไข่มันตกไปนานแล้วจริงไหม มันก็ไม่ท้องแต่น้องๆจะต้องจำไว้กรณีนี้ใช้ไม่ได้สำหรับน้องๆวัยรุ่นผู้หญิงน้องๆวัยรุ่นผู้หญิงบางทีประจำเดือนมาเพี้ยนๆไปใช่ไหม บางทีก็มาเร็วบางทีก็มาช้าถูกต้องไหมครับ เลือดบางอย่างที่มันออกมาแล้วนึกว่าเป็นเลือดประจำเดือนนั้นอาจจะไม่ใช่เลือดประจำเดือนก็ได้ ในช่วงเวลาที่ผู้หญิงมีการตกไข่กลางรอบเดือนนั้นน้องๆวัยรุ่นอาจจะมีเลือดออกมาทางช่องคลอด เราเรียกว่าเลือดที่ออกเนื่องจากตกไข่ฉะนั้นถ้าเกิดท่านชายรุยเข้าไปตอนนั้นไข่รอตอนนั้นอะไรจะเกิดขึ้น ท้องเราก็ได้ทายาทโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ สิ่งที่เราจะต้องบอกน้องๆทุกคนก็คือว่าไม่ว่ามันจะเป็นช่วงไข่ตกที่มีเลือดออกหรือมีประจำเดือนจริงๆเวลามีเลือดออกเลือดออกมาจากมดลูกใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับปกติปากมดลูกมันปิดจริงไหมลูก อะไรก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับนะแต่ตอนมีประจำเดือนปากมดลูกเปิด แล้วเอาเลือดออกมา เลือดเป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรีย เลือดเป็นอาหารที่ดีของเชื้อโรค แล้วเราแน่ใจได้อย่างไรว่าของที่เขาเคาะประตูแล้วใส่เข้าไปอันนั้นมันสะอาดเขาเอาแช่แอลกอฮอล์ก่อนแล้วค่อยใช้งานหรือเปล่า ผมว่าไม่มีเนาะ นะแถมยังเวลาลุยเนี่ยมันไม่ไปอาบน้ำก่อนเลยเพราะนั้นมันก็มีทั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียแล้วเวลาใส่เข้าไปเนี่ยแล้วมีเลือดอยู่รากับแบคทีเรียมันจะโตไหมลูก โตไหม มีอะไรตอนนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือฝ่ายโดนมี <laughs> ผมก็ไม่รู้ใครก็คิดเองนะ มีเลือดออกมาแบคทีเรียเข้าไปข้างในมันจะเป็นไงบ้างมันอาจจะเกิดการอักเสบก็ได้เนาะแต่ถ้าพวกเป็นทนทานก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่เป็นนะอย่างน้อยก็อักเสบด้วยมากก็น้อยเพราะนั้นอย่าดีกว่าแต่ถ้าจะลุยจริงๆแล้วตกลงกันได้นะฝ่ายชายต้องสวมถุงยางอนามัย
ผู้ชายแตกเร็ว ต้องทำยังไงให้แตกช้าครับ
อ๋อ มันแตกอะไรอะลูกแตกเนื้อหนุ่มสิวแตกหรืออะไรแตก
น้ำอสุจิครับ
ผมก็จะถามกันนะตกลงคำถามก็คือหลังเร็วนะเข้าว่าหลังเร็วนะเป็นคำถามมาตรฐานปัญหาใหญ่ของผู้ชายหนุ่มๆก็คือ หลังเร็วปัญหาใหญ่ของผู้ชายอาวุโสก็คือไม่สู้ ปัญหานี้เป็นปัญหาสามัญประจำบ้านทำไมเธอเป็นแบบนั้นเพราะว่าก่อนที่เธอจะมีกิจกรรมครั้งแรกอ่ะ มันมีการเขาเรียกว่าทำร้ายตัวเองเป็นระยะระยะใช่ไหมน้องๆนึกตามไปนะเวลาผู้ชายเขาจะแอบทำร้ายตัวเองเพื่อให้ตัวเองเขามีความสุขอ่ะเขากลัวคนรู้ไหม กลัวไหมเพราะเวลาทำแกรีบไหม รีบครับโอ้โหซอยยิบเลยอะนะเพราะฉะนั้นไม่กี่วินาทีบางคนก็ออกไปแล้วนั่นเรื่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้นใจมันชินกับการเร็วเข้าใจไหมลูก นะแต่พอถึงตอนจะทำจริงๆเนี่ยโอ้โหมันตื่นเต้นมันจะได้มีกิจกรรมแล้วเนาะนะพอแค่เคาะประตูปั๊บก็พรวดเลย เพราะมันตื่นเต้นอ่ะมันกลัวเขาไม่ให้ทำอ่ะ นะเพราะฉะนั้นน้องฟังจากตอนจบแล้วนึกออกไหมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอยู่ตรงนี้จริงไหม เพราะว่า น้องๆจำไว้นะครับอวัยวะเพศนั้นอยู่ระหว่างหูครับตรงนี้ ส่วนในตรงนั้นที่พวกเธอมองกันน่ะมันเป็นฝ่ายปฏิบัติการแค่นั้นนะไม่ได้เป็นฝ่ายสั่งการนะเพราะฉะนั้นถ้าจะจัดการต้องจัดการตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไปจัดการตรงโน้นใช่ไหมก็ต้องนั่งฝึกวิธีการก็คือแนะจะสอนให้ ถ้าเกิดว่า จะเป็นพวกทำร้ายตัวเองนะพอทำร้ายใกล้จะจบเนี่ยภูเขาไฟจะระเบิดแล้วนึกออกไหม เราเห็นไหมมีคอคอดกะอยู่ข้างบนเห็นไหม รู้จักใช่ไหมคอคอดนะเธอบีบกึ้ง ให้ภูเขาไฟมันหยุดระเบิดก่อน เสร็จแล้วเธอก็ระดมพลให้มันระเบิดใหม่ พอใกล้ๆจะระเบิดเธอบีบใหม่ แล้วเธอก็ทำอย่างนี้ไปฝึกให้ได้สัก10 นาทีเนาะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆใจก็จะสบายขึ้น ใจเย็นขึ้นนะพอมีกิจกรรมที่ตอนมีกิจกรรมทำไง พอมีกิจกรรมปั๊บภูเขาไฟใกล้จะระเบิดเธอกัดลิ้นเนี่ยกึ้ง แต่อย่ากัดแรงนะเดี๋ยวลิ้นขาดนะ มันเจ็บไหมเจ็บเปล่า หรือไหมหรือไม่ก็ถ้าเกิดเธอใกล้ๆโอ้ยนั่นแล้วแฟนเธอรู้เรื่องก็เขกหัวเธอป้อง เธอก็ตกใจใช่ป่ะเข้าใจไหม แต่ไม่ตกใจมันหดไหมลูก นั่นก็คือวิธีการนะในท้ายที่สุดแล้วทำอะไรไม่ได้ไปปรึกษาหมอมันมียาซึ่งทำให้ยืดเวลาการหลั่งออกไปได้ประมาณสัก 3-4 เท่าแต่โคตรแพงเลยนะ รอไว้ทำงานก่อนค่อยใช้ได้วัยรุ่นคงทำได้แค่ที่บอกกันลูก
ถ้าแบบอสุจิอย่างเงี้ยค่ะมันแตกใส่ตา
อ๋อแล้วตาหลับไม่ทันกระพริบตาไม่ทัน
ใช่ค่ะหนูอยากรู้ว่ามันจะแดงจริงไหมอะ
โอเค
แล้วก็แบบเพราะอะไรมันถึงแดงอะค่ะ
โอเคครับ เราก็ต้องนั่งมองก่อนว่าในน้ำอสุจิมีอะไรบ้าง ในน้ำอสุจิมีตัวอสุจิ ตัวอสุจิประกอบไปด้วยอะไรตัวอสุจิประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วก็ประกอบไปด้วยไขมันเข้าใจไหมครับนะเสร็จแล้วในน้ำอสุจิมีอะไรในน้ำอสุจิจะมีแร่ธาตุสังกะสีแล้วก็มีโปรตีนซะเป็นส่วนใหญ่ สรุปว่าทั้งหมดนั้นน่ะมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโปรตีน โปรตีนก็เป็นสิ่งแปลกปลอมของเราไหมเป็น ที่ตาเรามีเยื่อเมือกอยู่นึกไหมเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรมาแปลกปลอมมันต้องมีปฏิกิริยาต่อต้านไหม เพราะฉะนั้นมันต้องแดงอยู่แล้ว นะทีนี้ถ้าเกิดเป็นอสุจิซึ่งสะอาดสะอาดอสุจิซึ่งสะอาดสะอาดนะ สะอาดสะอาดนะ เวลามันโดนมันก็แค่แดงระคายเคืองนะแต่ถ้าเกิดอสุจิมีเชื้อโรคอยู่เป็นไง ตาเธอจะเกิดการอักเสบของจริงติดเชื้อนะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจเวลามีกิจกรรมก็ใส่แว่นกันไว้ก่อนก็ดีนะ
BDSM คืออะไรครับ
อ๋อ
แล้วทำให้สำเร็จความใคร่ได้ไหมครับ
โอเคครับถามน้องก่อนเผื่อบางคนในห้องเขาไม่รู้ไอ้คำว่า BDSM มันย่อมาจากอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ้าวแล้วเธอไปหามาจากไหนอ่ะ
ผมเจอตาม Facebook อะครับ
ตาม Facebook เขาเขียน BDSM
ครับมันครับผม
BDSM ตัวใหญ่ทั้งหมดนะ B ย่อมาจาก bondage B O N D A G E แปลว่าพันธนาการ นะ D ย่อมาจาก discipline แปลว่าทำโทษ S มาจากอะไรใครเดาได้แล้วคราวนี้ S มาจากซาดิซึมชอบทำให้คนอื่นเจ็บปวดตัวเองถึงจะมีความสุข ใครตอบ M ได้ยัง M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  มาจาก masochism แปลว่า คนอื่นทำให้ตัวเองเจ็บปวดแล้วจึงจะมีความสุขนึกออกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นทั้งหมด BDSM ก็คือกระบวนการมีเพศสัมพันธ์แบบดุเดือดเลือดพล่าน เช่นอีกฟากหนึ่งก็ใส่กุญแจไว้เลยอีกฟากถือโซ่ตีตีได้ไหมตบหน้าจูบทีแบบนั้นเข้าใจนะ เข้าใจนะ งั้นกรณีแบบนี้ถ้าเกิดไปทำกับคู่ซึ่งไม่ได้ชอบเรื่องนั้นก็จะกลายเป็นทารุณกรรมถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดคนหนึ่งชอบทำร้ายและมีความสุขไปอยู่กับคู่ที่โดนทำร้ายและมีความสุขแบบนี้เขาเรียกคู่สร้างคู่สม นะซึ่งคงจะตายเร็วทั้งคู่แหละ นะเราเข้าใจแล้วนะ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้ก็คำถามน่าสนใจ
ค่ะ
เยอะแยะมากนะครับและผู้ที่จะมาคลี่คลายทุกประเด็นของเราก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อนะครับนายแพทย์วัชระพุ่มประดิษฐ์คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คำถามแรกจาก Facebook นะครับเป็นคุณพ่อน่ารักนะครับเป็นห่วงคุณลูกชายนะครับผมเขียนมาว่าสวัสดีครับลูกชายอายุ10
ค่ะ
ขวบมีตุ่มขึ้นที่ใบหน้าแล้วก็แขนนะครับผมก็เลยพาไปหาหมอหมอบอกว่าเขาเป็นหูดข้าวสุก
อืม
ผมอยากรู้ว่ามันติดมาได้ยังไง
อืม
เคยหูดข้าวสุกเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อทางเพศไม่ใช่เหรอครับหรือว่าเขาสามารถที่จะติดกันได้จากเสื้อผ้าของใช้ทั่วไป
อืม
แล้วเราต้องดูแลไงครับให้ไม่เป็นอีก
หูดข้าวสุกเนี่ยมันก็จะเป็นตุ่มๆกลมๆผิวมันจะแบบมันๆนิดนึงบางอันก็จะมีบุ๋มๆตรงกลางนะครับพอบีบออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีสารเป็นขาวๆออกมาเหมือนข้าวสุกอ่ะ
ครับ ครับ เหมือนเม็ดข้าว
เขาเลยเรียกว่าหูดข้าวสุกนั่นเองวิธีการรักษาก็คือบีบนั่นแหละบีบข้าวสุกออกมาก็คือการรักษานะครับไม่มียาที่จะไปทามันให้หาย
อืม ค่ะ แล้วถ้าไม่ได้บีบแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ
มันก็จะเป็นตุ่มอยู่แบบนั้นแหละแล้วบางทีมันก็ลามเป็นเม็ดเห็นแล้วเราก็อาจจะแบบรู้สึกไม่ชอบนะ
อ๋อ คือต้องบีบข้าวสุก
การอย่างนิดนึงใช่ก็อยากจะเอาออกไปนั่นแหละ
มันจะมีเยอะไหมคุณหมอแบบเต็มเลยหรือมันแค่4-5 เม็ดอะไรเงี้ย
คือถ้าแบบ ภูมิคุ้มกันปกติอย่างพวกเราอ่ะมันก็มีนิดหน่อย
ครับ มันไม่ได้เยอะนะฮะบีบได้บีบเลย
นะครับใช่แต่ว่าถ้าโอ้เป็น HIV เป็น
ครับ
HIV ที่ไม่ได้กินยาต้านด้วยนะภูมิคุ้มกันต่ำๆเป็นมะเร็งบางชนิดที่โอ้โหเม็ดเลือดขาวเนี่ยน้อยมากเนี่ยพวกนี้ก็จะขึ้นได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เกิดอันตรายอะไรขนาดนั้นแค่มันมีความรู้สึก
โอ้ครับ ขัดเคืองใจไม่สบายตัว
ไม่ เป็นเรื่อง cosmetic แหละถูกไหมใช่ไหมครับเราก็ไม่อยากให้มีตุ่มๆใช่ไหมเดินไปไหนมาไหนถูกไหมครับมันเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า
ครับ
pox virus
ครับ
POX POX นะครับไวรัสตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ย มันติดจากการสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพศสัมพันธ์ติดได้อันนี้คุณพ่อเข้าใจถูกแล้วว่าถ้าเป็นเพศสัมพันธ์ติดได้ไหมติดอยู่แล้วเพราะว่าเพศสัมพันธ์คือการสัมผัส
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างเต็มที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันติดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสัมผัสกันตามปกติเนี่ยเด็กๆไปเล่นกันอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไปใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกัน
อ๋อได้เหมือนกัน
นะครับใช่ไปสระว่ายน้ำ
ครับ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคือไม่ได้ในสระที่คลอรีนนะแต่ว่าข้างบนอ่ะมาเจอกันนัวเนียกันอย่างเงี้ยเล่นกันก็ติดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
กอดคอกันอะไรก็ว่าไป
ไม่ได้ว่าเด็กน้อง10 ขวบไปแบบนู่นนี่นั่นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือว่าสัมผัสธรรมดาติดได้
ครับ อ๋อโอเคโอเค
ถูกไหมครับใช้ของใช้บางอย่างร่วมกันติดได้นะครับแล้วก็พวกวัยรุ่นเนี่ยเจอเยอะนะเพราะว่าเขาเล่นแบบรักบี้อย่างเงี้ยบาสเกตบอลอย่างเงี้ย
ติดได้ ครับ
มันก็จะต้องสัมผัสใช่ไหมเป็น contact sport พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะติดหูดข้าวสุกได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ก็สบายใจบีบออกมาทายาจบ
ถูกต้องนะครับแต่ว่าเวลาบีบอ่ะอย่าไปบีบสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
นะครับ ต้องมี
ค่ะ
นะครับก็คือว่าเช็ดแอลกอฮอล์หน่อยนะครับถ้าหมอทำอ่ะนะ
วิธีครับ ครับ
ค่ะ
เช็ดแอลกอฮอล์เช็ดเบตาดีนใช้เข็มเจาะ
อ๋อ
เปิด
ต้องให้เข็มด้วย
ดูนี่เปิดทางถูกต้องนี่เก่งเลยเนี่ยเปิดทางปุ๊บ
ทาง ค่ะ
บีบข้าวสุกออกมาเช็ดแอลกอฮอล์ไว้อย่างเงี้ยครับ
เราต้องทายาหรือรับประทานยาอะไรด้วยไหมคะ
ไม่มียารักษานะครับตัวนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นยาทาเขาพยายามหายาทาหลายชนิดแต่ว่ามันไม่เคย
ไม่ต้อง
work จริงนะครับแล้วก็ยากินไม่มีนะครับ
ค่ะ
คำถามที่2ครับจาก Facebook ครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ถามมาว่าถ้าน้องชายของเรามีน้ำขุ่นๆออกมาตรงปลาย เขาเรียกว่าหนองในใช่ไหมครับถ้าผมฉี่จะเจ็บและแสบครับทำไงให้หายครับมันจะเป็นอีกไหมครับ
แต่จริงๆมันไม่ควรมีนะผู้ชายนะ
อ๋อเอาเลยครับ
มันไม่ควรที่จะมีน้ำขุ่นๆเหลืองๆเขียวๆหรือน้ำตาลออกมาเลย
อืม
อ๋อ
มันจะมีได้ก็คือแค่น้ำปัสสาวะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ที่หลุดลอดอยู่ในท่อหรือไม่ก็คือต้องเป็นน้ำหล่อลื่นตอนมีอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะออกมาได้แต่ปกติถ้าแบบอยู่ปลายๆ
ครับ ครับ อยู่เฉยๆเลย
ขุ่นๆแสบๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นหนอง
ครับ ชัดเจน
นะก็คือติดเชื้อเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นท่อปัสสาวะอักเสบ
ครับ ครับ
อืม
ก็คือตัวท่อทั้งท่ออ่ะมันอักเสบแต่มันมาโผล่เป็นหนองให้เห็นตรงปลายไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ โดยแนวโน้มถ้ามันขุ่นๆเหลืองๆขุ่นคลักหรือออกเขียวเนี่ยมันก็จะออกไปทางพวกหนองในแท้ พยาธิที่ผู้ชายก็เป็นนะพยาธิเดียวกับพยาธิช่องคลอดนั่นแหละตัวที่มันวิ่งตึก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 อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นั่นน่ะแต่ถ้าแบบว่า ใสๆหน่อย จางๆขุ่นนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นพวกหนองในเทียมนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้เป็นเทรนด์คร่าวๆถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นหนองในหรือเป็นหนองในเทียมจริงๆต้องไปตรวจด้วยแลบถึงจะรู้ได้แล้วก็จะได้
อืม
ค่ะ
รักษาให้ตรงจุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาหนองในเฉยๆหรือเชื้อโกโนเรียนะครับกับหนองในเทียมหนองในเทียมนี่มีหลายเชื้อมากอย่างเช่นคลาไมเดียไมโคพลาสมา
อืม ค่ะ
ยูเรียพลาสมาพวกนี้นะฮะการรักษาไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
การรักษามันง่ายไม่ว่าจะเป็นหนองในหรือหนองในเทียมดังนั้นเนี่ยถ้าเรา ไม่ชัด ว่าค่อนไปทางเทียมหรือค่อนไปทางแท้เนี่ยรักษาคู่กันไปเลย
ครับ
นะคุ้มที่สุดนะครับดีกว่าปล่อยให้มันลามขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ รักษาคนไข้แล้วเราก็ยังต้องรักษาคู่นอนด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วคุณก็รอ7วัน
ค่ะ
ครับ
นะ7วันแล้วถึงจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ใหม่ได้
อ่า
ก็ย้อนไปที่คำถามที่คุณผู้ชมบอกว่ามันจะทำยังไงมันจะเป็นมาใหม่ไหมอย่างเงี้ยนะครับก็คือสมมุติว่าหมอเป็น แล้วหมอก็รักษาแล้วแต่คู่นอนยังไม่ได้รักษาเลยนะครับก็ถ้ากลับไปนอนกับคู่นอนก็มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นใหม่นะครับเกิน
อืม รับเชื้อมาอีก อืม
80% ละนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะก็ควงคู่กันไป
ถูกต้อง
ดูแล
โอเคก็นี่
นะครับ
ค่ะ
แหละครับจูงมือกันไปตรวจเช็คกับคุณหมอ
อืม ค่ะ
พอรู้ต้นตอปุ๊บรักษาง่ายๆครับ
อีกหนึ่งคำถามค่ะจาก Facebook ชูรักชูรสนะคะเป็นเรื่องของผู้ที่ติดเชื้อ HIV หรือว่าเอดส์นะคะคุณหมอรบกวนสอบถามค่ะยาต้านไวรัสเนี่ยต้องกินนานแค่ไหนคือว่าญาติของดิฉันอายุ 45 ปีตรวจเลือดแล้วพบว่าเป็นโรคเอดส์และทราบมาว่าต้องกินยาต้านไวรัสค่ะอยากรู้ว่าก่อนเริ่มกินยาเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงยามีผลข้างเคียงด้วยไหมคะและต้องกินตลอดชีวิตด้วยหรือเปล่าเคยได้ยินว่าถ้าเราสบายดีผลเลือดออกมาดีเนี่ยก็สามารถหยุดกินยาต้านไวรัสได้ใช่ไหมคะ แล้วการทานยาต้านไวรัสจะทำให้หายจากโรคเอดส์ได้ไหมคะ
อันที่หนึ่งนะครับก็คือว่า ถ้าเป็น HIV แล้วนะครับต้องกินยาต้านให้เร็วที่สุด
อืม
นะครับหมอไม่ได้บอกว่าต้องนับนาทีเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยนะแต่ว่ารีบเข้าไปพบคุณหมอนะครับแล้วก็รีบเข้าสู่การรักษาเพราะว่ารักษายิ่งเร็วเนี่ยนะครับผลการรักษาก็จะดีกว่า
ค่ะ
ภาวะแทรกซ้อนก็จะน้อยกว่ากันเยอะเลยระยะยาวนะครับการเตรียมตัวก่อนที่จะไปรักษาจริงๆไม่ได้ต้องเตรียมอะไรมากเลยนะครับไปพบคุณหมอนะครับแล้วก็ไปฟังข้อมูลนะครับคุณหมอก็จะมีการเจาะเลือดนะครับว่าภูมิคุ้มกันเป็นยังไง
ครับ
ติดเชื้ออย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าบางทีอาจจะมีซิฟิลิสคู่กันบางทีอาจจะมีตับอักเสบซีมาด้วยไม่ได้มาเดี่ยวๆจะได้รักษาไปให้ครบก่อน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนะครับแล้วก็อาจจะตรวจเชื้อดื้อยา
ค่ะ
ว่า HIV ที่เรามีเนี่ยมันดื้อยาต่อตัวไหนได้บ้างไหมนะครับก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ก็เริ่มยาต้านได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ยาต้านมีที่รับเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเป็นของรัฐบาลเนี่ยฟรีหมด
ครับ
นะครับเจาะเลือดก็ฟรี
ค่ะ
ยาก็ฟรีค่าหมอไม่เสีย
โอ
นะค้รับถ้าไปเอกชนต้องการเป็นความส่วนตัวหน่อยก็จ่ายเงินเดี๋ยวนี้ยารุ่นใหม่ๆดีมากนะครับแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมากแล้วก็ไปคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยอยากให้
อืม
จำเป็นข้อมูลติดตัวไว้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่า HIV ถ้ากินยาแล้วจนกดไวรัสได้จนตรวจไม่เจอแล้วเนี่ยหยุดยาได้ไหมนะคำตอบก็คือไม่ได้
ค่ะ โอ้
นะครับ
อืม
HIV ณวันนี้ถ้าเป็นต้องกินยาตลอดชีวิต
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องกินแบบตรงเวลาด้วยนะ เนื่องจากว่าถ้าเรากินไม่ตรงเวลานะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงในการดื้อยามากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่กินแล้วต้องไม่หยุดนะครับจนกว่าวันหนึ่งเราจะมีการรักษา
ค่ะ
HIV แบบหายขาด
ตอนนี้เรทของ HIV มันลดลงเรื่อยๆไหมครับคุณหมอ
ถูกต้อง
ก็คือมันจะเป็นโรคที่วันหนึ่งอาจจะหายไปจากสังคมได้ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆสมมุตินะ ถ้า คนพร้อมกันทั้งสังคมเนี่ยทั้งโลกนะไม่ต้องทั้งโลกนะพร้อมกันแบบว่าไม่มีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นเลยอ่ะ
ครับ ครับ
มีกับแฟนของเราอย่างเดียวเลยแล้วเราต่างรู้กันเลยว่าแฟนของเราสองคนเนี่ยไม่มีใครติดเชื้อเลยเนี่ย
ค่ะ
เขาเคยประมาณเขาเคยคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยคิดว่าไม่เกิน2
ครับ
ปีเนี่ย HIV หมดเลยนะ
โอ
อืม้
แต่มันทำไม่ได้
น่าจะยากนิดนึง
ยากใช่ไหมคะ
<laughs> น่าจะยากนิดนึง
ค่ะ
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณกูรูรักประจำรายการของเรานะครับนายแพทย์วัชระพุ่มประดิษฐ์ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากเบลล่ามัม Official รองเท้าบล็อกบี Official ด้วยนะคะ
วันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร